อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปัน เอ่อ เราเอาด้ายเก่าใช่ไหมคะ ด้ายไหมพรมเก่าค่ะ ที่เราเลือกมาจากเสื้อบ้าง จากหมวกบ้างนะคะ อันนี้คือเก็บไว้ไม่ทิ้งเลย เอาไว้ตกแต่งงานแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าไว้ตกแต่งสวยๆอะค่ะ นะคะ อันนี้เป็นด้ายเก่านะคะ ตกแต่งเป็นนกฮูกได้ เห็นไหมคะ แล้วก็เป็นแมลง ถ้าเรากลับด้านอีกอันนึง เราก็เป็น แมลงได้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหม อ่า มีผลงาน และที่สำคัญแกนกระดาษทิชชู่อย่าทิ้งนะคะ เอาไว้ มาคลายเส้นด้ายค่ะ เส้นด้ายมันหยิกหยองอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราต้องการให้มันคลายตัว เราก็เอามาหมุนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เอาไว้ตกแต่งงานค่ะ นี่อีกชิ้นงานหนึ่ง เห็นไหมคะ เอาไว้ตกแต่งงานนะคะ บางอย่างมันก็ต้องมี มันมีด้ายใหม่บ้างนะคะ บางจุดก็ต้องการแบบ อ่า ใช้ไหมใหม่บ้าง อันนี้ส่วนใหญ่แต่เป็นไหมเก่าทั้งนั้นนะคะ ที่มาทำสวยไหมคะ อ่า ดีไซน์ตามที่เราชอบเลย หรือก็ไป search Google ดู เอ่อ แบบผลงานคนอื่นเขา แล้วเราก็มาเป็นไอเดีย เป็นใส่เป็นไอเดียของเรานะคะ อ่ะ ไม่รู้จะทำ นี่ก็เป็นตุ๊กตา รีไซเคิลจาก ด้ายเก่า เห็นไหม สังเกตดู จะดำปีหมดเลย แล้วก็ ถูกการแก้ไขมาบ่อยมาก เอาจนกว่ามันจะสวยอะค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากตัวนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นด้ายเก่าและใหม่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีใหม่และเก่า สร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงาน สวยงามมาก อันนี้ตัวใหญ่อยู่ สวยค่ะ ผมหยิก อ่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ทำมาจากด้ายเก่าเหมือนกัน เห็นไหมคะ ชอบเป็นคนชอบสีม่วง เห็นไหมคะ อ่า อันนี้จะผ่านการพัฒนามาหลายรอบนะคะ ก็จะกลายเป็น เอ่อ อารมณ์คือ งานฝีมือเนาะ มันจะเป็นชิ้นเดียวในโลก มันจะไม่เหมือนใคร คืออันนี้ตัวนี้ก็ทำอารมณ์หนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ นี่ เอ่อ อีก ครั้งหนึ่งถ้าเรามาทำใหม่ มันก็จะเป็นผลงานชิ้นใหม่ เห็นไหมครับ ทำจากคนคนเดียวกัน แต่อารมณ์ที่จะทำออกมาค่ะ มันจะต่างกัน เห็นไหมคะ จะดีไซน์ออกมาต่างกัน นะคะ อ่า อันนี้ค่ะ ทำมาสี่ตัวนะคะ อารมณ์ไม่เหมือนกันเลยสักตัว เห็นไหมคะ หน้าตาก็จะทำแตกต่างกันไป นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ฟิลแล้วแต่ค่ะ อารมณ์นั้นอยากจะให้ทำเป็นอะไรนะคะ นี่ ให้ดู สวยงาม ก็ดูกระเป๋านะคะ นี่กระเป๋าก็เป็นจากเสื้อกั๊กเหมือนเดิม คือถักเสื้อกั๊กไว้ก่อนหน้านั้นนะเยอะมาก นะคะ แล้วเราก็ใช้ไม่ทันลูกก็โตแล้วก็อากาศก็ร้อน ก็เลยมาแบ่งปัน อันนี้เป็นนกฮูกนะคะ มีสองด้านนะ นี่เป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสี อันนี้เอามาจากเสื้อกั๊กค่ะ กับผ้าพันคอ นี่ก็เป็นเสื้อกั๊ก เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอาเศษด้ายที่เราเหลือๆเก็บไว้อะค่ะ เอามาตกแต่งให้สวยงาม ให้ดูใกล้ๆสวยไหมคะ อ่า เราก็ภาคภูมิใจในผลงานของเราไม่มีใครไม่ซ้ำแบบใครด้วยนะคะ นี่ตุ๊กตา ภูมิใจเสนอค่ะ เสนอเสนอ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ ไว้แบ่งปันมีอะไรดีๆจะมาแบ่งปันกันอีกนะคะ หรือถ้าใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ